ร้าน nan brand name สวัสดีค่ะ ซื้อขายแบรนด์เนมแท้มือสอง มีหน้าร้านอยู่ชอน่านนะคะ ใครอยากเข้ามาเลือกที่ร้านก็มาได้เลยค่ะ วันนี้จะมาแนะนำรุ่นนี้เลยนะคะหลุยส์วิตตงคลูนี่บีบีสายน้องสามารถสะพายได้สองด้านนะคะ ด้านลายดอก แล้วก็ด้านหนังสือ แอล วี นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย ถ้าเป็นรุ่นเก่าจะเป็นสายสีชมพูแบบนี้ สายสปอร์ตรุ่นนี้เหมือนกับสายสปอร์ตของ Speedy ยี่สิบ เลยนะคะใบนี้สายสามารถถอดออกได้ ถอดสายออกใช้เป็นถือได้นะคะ มันก็จะได้อีกลุคหนึ่งนะคะ ลุคแบบคุณหนู มาดาม ลุคออกงาน ใบนี้บอกเลยสวยหรูดูแพงมาก ลายโมโนแกรมทั้งใบ ที่สำคัญใบนี้จุของได้เยอะพอสมควรเลยค่ะ ใส่กระเป๋าตังยาวได้พอดี ด้านข้างมีช่องซิป เอาไว้ใส่ของสำคัญ พาสปอร์ตสมุดบัญชี หรือเอกสารสำคัญ ใส่แล้วรูดซิปเก็บไว้ได้เลยค่ะ สภาพสวยอุปกรณ์ครบพร้อมใบเสร็จ ใครไม่ไหวมือหนึ่งก็มาเอามือสองได้นะคะ ราคาลดไปเยอะเลย สนใจทักมาเพจนี้นะคะ